สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมี อีแตนหนึ่งคันนะครับผมมานำเสนอ ตัวนี้เป็นเครื่อง อีซู สองสูบนะครับผม เป็นเครื่อง อีซู สองสูบนะ แล้วก็มีเกียร์ฝากหนึ่งอันครับผม เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดามีเกียร์ฝากครับผม เป็นกระบะไม้ซะสำหรับไว้วันบรรทุกนะครับผมเข็นมันได้นะครับคันนี้ เข็นมันได้ประมาณสี่ตันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผม อีแตนคันนี้นะครับผม อีซูสองสูบมีเกียร์ฝากให้หนึ่งลูกนะครับผม อันนี้มาในราคาหกหมื่นห้าพัน อันนี้มาในราคาหกหมื่นห้าพันนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ อ่ะเรามาดูการขับเคลื่อนนะครับผม เนี่ยครับ เครื่องแน่นๆครับผม มีถอยเร็วถอยช้าให้นะครับผมคันนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อมาเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นได้ครับ แล้วก็ทักเพจร้านมาได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ Channel นะครับผม ขอขอบคุณครับ